คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องอัตราส่วนและร้อยละ ในแผนงานที่ 6 นั้นจะเป็นเรื่องของความหมายการเขียนและการอ่านอัตราส่วน อัตราส่วนเป็นการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณ มาดูโจทย์กันเลยครับ กอไก่เป็นรูปของแก้วจำนวน 7 ใบ ขอไข่เป็นรูปของจานจำนวน 8 ใบ คอควายเป็นรูปของช้อนจำนวน 12 คัน งองูเป็นรูปของเด็กผู้ชายจำนวน 10 คน จอจานเป็นรูปของเด็กผู้หญิงจำนวน 4 คน และฉอชิงเป็นรูปของดอกไม้จำนวน 3 ดอก อัตราส่วนของแก้วต่อจาน แก้วมีอยู่ 7 ใบ จานมีอยู่ 8 ใบ อัตราส่วนในรูปสัญลักษณ์ 7 ต่อ 8 เครื่องหมายต่อตรงนี้เรียกว่าเครื่องหมายทวิภาคในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนภาษาไทย จาก7ส่วน8เราเขียนเป็นเศษส่วนได้ ตัวหน้าจะเป็นตัวเศษ ตัวหลังจะเป็นตัวส่วน ก็จะได้เป็นเศษ7ส่วน8ครับ การอ่านว่า7ต่อ8ครับ อัตราส่วนถ้าเราสลับที่หน้าเป็นหลังหลังเป็นหน้าความหมายจะเปลี่ยนครับ ให้เรียนทำแบบฝึกในชุดนี้ให้ครบทุกข้อนะครับ สวัสดีครับ